สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่nanaจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแซ่บๆอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเมนูหน่อไม้ส้มต้มกะทิปลาเค็มค่ะ เพื่อนๆเคยทานกันหรือเปล่าเอ่ย วันนี้พี่nanaใช้หน่อไม้ดองนะคะ ในการทำ หน่อไม้ดองเอาไปล้างสัก 3-4 น้ำนะคะ แล้วก็ ต้มน้ำทิ้งสัก1น้ำค่ะ ให้กลิ่นความเปรี้ยวความเค็มเขาออกไปสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ พี่nanaใช้ประมาณ 400 กรัมค่ะ ปลาเค็มก็ใช้เป็นปลาสลิดนะคะ ทอดแล้วก็แกะแต่เนื้อนะคะ ประมาณ 2 ตัว หมูสับค่ะ ประมาณ 150 กรัมค่ะ กะทินะคะ พี่nanaใช้วันนี้ใช้เป็นกะทิกล่อง 1 กล่องค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำเปล่าเล็กน้อย น้ำมะขามเปียกค่ะ เครื่องปรุงนะคะ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะคะ ประมาณ 3 เม็ดค่ะ หอมแดงซอยหั่นหยาบๆนะคะ ประมาณ 5-6 หัวค่ะ ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด พริกขี้หนูค่ะ อันนี้เป็นพริกลูกโดดค่ะ เพิ่มความแซ่บนิดนึงค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำตาลตัดรสนิดหน่อย เดี๋ยวไปลงมือปรุงกันเลยจ้า มาลงมือปรุงกันเลยนะคะ อันนี้พี่nanaยังไม่ได้เปิดเตานะคะ เราจะใส่กะทิลงไปก่อนนะคะ ประมาณครึ่งกล่องค่ะ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็เอาหมูสับของเราลงไป ยีๆนะคะ กับกะทิก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเปิดเตานะคะ หมูเราจะได้ไม่เป็นก้อนค่ะ จะได้ กระจายตัวดีนะคะ แล้วก็เปิดเตาได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เดี๋ยวรวนหมูของเราให้สุกก่อนนะคะ รวนหมูกับกะทิให้สุกนิดนึงก่อนนะคะ หมูเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ลงไปเลยค่ะ เติมกะทิที่เหลือลงไปได้เลยนะคะ เหลือไว้นิดหนึ่ง ถ้ารู้สึกว่าข้นไปเติมน้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ หรือถ้าใครมีหางกะทิใช้หางกะทิก็ได้นะคะ เดี๋ยวเร่งไฟขึ้นมาเป็นไฟกลางได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ หน่อไม้ของเราออกรสชาติเข้าน้ำเข้าเนื้อกับกะทิดีก่อนนะคะ หมั่นคนนิดนึงนะคะ เราจะไม่ได้ให้กะทิแตกมันนะคะ ต้มไปประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะ ให้ รสชาติของหน่อไม้เขาออกมาในน้ำกะทิค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสดูค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยปรุงกันค่ะ ทิ้งไว้อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ดูยังไงว่าใช้ได้จะมีกลิ่นหอมหน่อไม้ขึ้นมานะคะ หน่อไม้จะไม่ได้เปรี้ยวและเค็มมากนะคะ เพราะว่าเราต้มน้ำทิ้งไปแล้ว1น้ำ พอหน่อไม้กับน้ำกะทิเราเข้าน้ำเข้าเนื้อดีแล้วนะคะ ใส่เครื่องสมุนไพรเราลงไปได้เลยค่ะ หอมแดง พริกชี้ฟ้า ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เหลือลูกโดดค่ะ เรายังไม่ใส่นะคะ ไว้ใส่ทีหลัง เดี๋ยวให้เครื่องสมุนไพรเรา หอมขึ้นมาดีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาปรุงรสกันค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ปลาสลิดทีหลังนะคะ ถ้าดูว่าข้นไปก็เติมน้ำได้นะคะ สมุนไพรเราเริ่มเข้าเนื้อดีแล้วนะคะ ใส่ปลาสลิดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มปรุงรสกันได้เลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาล ใส่ไปก่อนประมาณ1ช้อนนะคะ น้ำปลา 2ช้อนก่อนค่ะ น้ำมะขามเปียก 2ช้อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวชิมรสดูก่อนนะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ว่าเราต้องเติมอะไรเพิ่มไหม พี่นาขอเติมเค็มอีกนิดนึง เติมเค็มอีกสัก1ช้อนนะคะ แล้วก็เปรี้ยวอีกสักนิดนึงนะคะ ใส่ลูกโดดลงไปเลยจ้า แล้วก็หัวกะทิที่เราเหลือไว้นิดนึง แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วจ้า เข้มข้นมากๆค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ 3 รสค่ะ จะหวานไปปลายๆจะไม่ได้หวานนำนะคะ รสชาติจะคล้ายๆหล่นค่ะ ขอชิมอีกที อร่อยมากๆ เสร็จแล้วนะคะ หน่อไม้ส้มต้มกะทิปลาเค็มของเรา หอมมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แซ่บอีหลี <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปลองทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากๆ